รู้ไหมว่ากำแพงเมืองจีนมีตั้ง9ด่านด่านเนี้ยทั้งสวยและโหดที่สุดเพราะทั้งสูงชันและไม่มีที่กั้นถ้าพลาดตกลงไปนี่ลงไปเลย
แต่ คือ
และยังเป็นด่านเดียวที่เขาเปิดให้เข้าชมในตอนกลางคืนพี่แจ็คคะคือเรื่องมันเป็นแบบนี้ตัวไปไม่ต้องมีเรื่องเล่าเพราะมาเดินตอนกลางวันแทนสามารถเลือกได้ว่าจะเดินตั้งแต่ป้อมที่1ไปยันป้อมที่10หรือจะนั่งกระเช้าขึ้นไปที่ป้อมที่5ถึงป้อมที่8แทนและแน่นอนว่าสายลุยอย่างเรายังไงก็ต้องนั่งกระเช้าเวลามีจำกัดนะเนาะไปถึงเราก็แค่เดินเดินเดินระหว่างทางเราก็ขึ้นไปที่ป้อมที่5เลยทางเดินนอกจากจะชันแล้วนะหินมันก็ยังไม่เท่ากันก็เขาใช้คนสร้างกันเนาะไม่ว่าใครจะไปด่านไหนนะสิ่งที่ต้องเตรียมไปดีๆคือรองเท้าเท้าพลิกทีนี่ได้ใช้ประกันเลยนะตัดเรื่องความเสี่ยงออกไปนี่ด่านนี้สวยมากบอกไปเลยว่าด่านนี้ชื่อซือหม่าไถแนะนำให้ซื้อทัวร์
รอ สาม และ เวลา พอ แล้ว อีก เนาะ ลืม แนะ
one day trip จากในเมืองมาได้เลยว่าเดินทางมาค่อนข้างลำบากทัวร์ให้เลือกจองทั้งในคลุกและ
เพราะ มี
KKday เขาก็มีรถมารับตั้งแต่ในเมืองนั่งรถออกไปด่านประมาณ2ชั่วโมงถึงที่เมืองน้ำกูเปยล่องเรือไปอีกครึ่งชั่วโมงกว่าจะถึงกระเช้าตรงนี้เราต้องจ่ายเพิ่มเองนะหลังจากลงมาจากกำแพงเมืองจีนเราก็มาเดินเล่นที่เมืองริมน้ำกันต่อเส้นทางทั้งหมดก็ตามนี้เลยดูมาถึงตอนนี้เราอยากไปบ้างมาเม้นบอกกันหน่อย
แล้ว ก็จะ แล้ว ตรง หลัง สรุป ใคร